อันนี้รับทำกระจกอลูมิเนียมนะครับ นี่คือบานตู้เค้กอเมซอนกระจกสุญญากาศ เป็นอย่างนี้นะครับ ตู้เค้กเราก็รับนะครับ นี่เราก็ใส่ กระจกเข้าไปนะครับ อันนี้ ที่เสร็จแล้ว อันนี้คือบานใหญ่เป็นบานตู้เค้กอยู่นี่นะครับ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษทำขึ้นเพื่อให้ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามช่องอาจารย์จักษุทิพย์พิชิตกรรม คลิปนี้จะเป็นคลิปการพยากรณ์เกี่ยวกับคนที่เกิดทุกข้างขึ้นทุกข้างแรมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยอาจารย์จะใช้ไพ่สำรับกลางเปิดแค่สามใบเท่านั้น เดี๋ยวเราไปรับชมคำพยากรณ์กันเลยค่ะ คลิปนี้สำหรับคนที่เกิดแรมสิบค่ำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เดี๋ยวเราเลือกเศียรก่อนว่าเราจะได้อะไรนะ เป็นไพ่สำหรับกลาง เดี๋ยวดูกันว่าในปี หกห้า ในคนที่เกิดแรมสิบค่ำจะต้องระวังหรือจะอะไรกันบ้างนะ ดูให้เป็นไกด์ไลน์นะคะ อ่า เศียรที่ได้นะคะ จะเป็นพระฤาษี ปู่พิราบนะคะ คืออันนี้เป็นดอกลำโพงอะนะคะ เป็นดอกลำโพงก็คือแปลว่าเป็นฤาษีนะคะ อันนี้เป็นเศียรพระพิฆเนศ เศียรพระพิฆเนศอันนี้อาจารย์ให้ความหมายเป็นธาตุลมนะ แล้วก็ อันนี้เป็นเศียรปู่พิราบเหมือนกัน แต่เป็นเหมือนพิราบเดินดงพิราบป่าอะไรพวกนี้นะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คนที่เกิดแรมสิบค่ำต้องระวังเรื่องการเงินเป็นที่สุดนะ เรื่องหนึ่งคือระวังเรื่องการเงิน อย่าไปข้องเกี่ยว อย่าไปค้ำประกัน อย่าไปให้ใครยืมนะ หรือว่าหนี้สินเก่าๆอ่ะมันมี มันจะหมดไป แต่ว่าการให้เงินไปในในลักษณะนี้จะไม่ค่อยได้คืนนะคะ อ่า ให้ระวังนะ แล้วก็คนที่มีคดีความเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ย นะคะ ก็ ดูดีๆแล้วกันนะ มันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะหรือประสบความสำเร็จหรือว่าประนีประนอมยอมความได้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าอย่าไปสร้างศัตรูเพิ่ม อย่าไปทำให้เครดิตทางการเงินเสียนะ ภายในปีนี้จะมีเรื่องเงินแบบนี้แต่ถามว่าทั้งปีจะมีเงินเข้ามาอีกไหม มีค่ะ มีมาเรื่อยๆ อยากจะให้ คนที่เกิด แรมสิบค่ำนี่นะ พยายามสวดมนต์ถือศีลภาวนา แล้วก็เอาบุญนี้ให้เจ้ากรรมนายเวร นะคะ เจ้ากรรมนายเวรเรื่องเงินนี่แหละให้ไปเยอะๆ แล้วเดี๋ยวประมาณกลางๆปีปลายปีก็จะทุเลา ทีนี้เรื่องความโชคดีที่เกิดขึ้นก็เกิดเกี่ยวกับเรื่องการเงินอีกนะคะ เอ่อ เรื่องการเงินก็จะมีงานใหม่ๆเข้ามา มีเพื่อนอะไรใหม่ๆ มีเพื่อนที่เขาเป็นกัลยาณมิตรจริงๆอ่ะ จะนำเงินนำโชคนำลาภมาให้เรา นะมันก็จะได้เงินมาแต่ว่าคุณจะต้องควบคุมเรื่องอารมณ์นะเรื่องอารมณ์เรื่องสภาพจิตใจที่มันแปรปรวน นะคะเพราะว่าคุณได้เศียรเนี้ยเศียรปู่พิราบป่าเนี่ยอันตรายมากเลยเพราะว่าสภาพจิตใจบางจังหวะมันจะเป็นเหมือนคนดุบางทีก็จะเป็นเหมือนอยู่ดีก็ดุบางทีก็ใจดีบางทีก็อารมณ์เสีย อะไรก็ไม่รู้อยู่ดีก็ขุ่นขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแปรปรวนแบบเนี้ยทั้งปีเลย นะคะเขา ถึงบอกว่าให้สวดมนต์ไหว้พระกำกับตัวเองเอาไว้ควบคุมในการภาวนาหรืออะไรก็ได้นะคะแล้วความโชคดีก็จะบังเกิดกับคุณเรื่อยๆเมื่อคุณปฏิบัติเมื่อคุณถือศีลภาวนาเพราะคุณก็ได้เศียรปู่พิราบเหมือนกันได้ทั้งสอง สองปางเลยคิดดูสิ มันเหมือนมันมันมันขัดแย้งมันต้านกันอยู่เพราะฉะนั้น บางทีอารมณ์แบบนี้เกิดขึ้นตัวเราอาจจะเหมือนลูกบอลก็ได้ นะเด้งไปเด้งมาไม่รู้จะไปทางไหนอะไรทางไหนแบบนี้นะอ่าแต่ว่าวิธีการแก้ไขก็คือให้พยายามสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็เวลาเรื่องการกินอาหารนะในปีในปีนี้ ระวังเรื่องอาหารการกินให้มากที่สุดเพราะว่าตลอดทั้งปีเนี่ยคุณจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยเกี่ยวกับเรื่องท้องไส้ของคุณนั่นแหละท้องอืดท้องเฟ้อท้องผูกท้องเสียอาหารเป็นพิษ นะจะเป็นอย่างนี้ตลอดเกือบทั้งปีเพราะฉะนั้นเรื่องอาหารการกินก็ควบคุมให้ดีกินร้อนช้อนกลางกินอาหารสุกนะคะแล้วก็เรื่องพวกนี้ก็ถ้าเราระวังแล้วมันก็เจ็บตัวน้อยเพราะฉะนั้นผมบอกว่าให้สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ต้องแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่ที่เอ่อจะทำให้เราเป็นท้องร่วงเป็นท้องเสียอะไรพวกนี้ด้วยนะให้ระวังนะคะอ่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่อาจารย์เตือนจากหน้าไพ่เศียรครูที่ออกมานะในส่วนของเรื่องความโชคดีที่เราได้เศียรพระพิฆเนศธาตุลมเนี่ย ถือว่าเราจะประสบความสำเร็จเกือบทุกด้านแต่สิ่งที่อาจารย์บอกนี่คือไอ้สิ่งที่มันไม่ค่อยโอเคคือเตือนนะเตือนระวังอย่าให้ ปฏิบัติตัวให้ดีเพราะว่า ถ้าเราไม่ระวังสมมุติว่าเราเกิดท้องเสียอาหารเป็นพิษมามันก็จะมีผลเกี่ยวกับงานซึ่งงานมันดีเงินมันดี โชคมันดีแต่พวกนี้มันจะมาขัดลาภขัดโชคเรา ฉะนั้นก็คือ แผ่เมตตาอะไรไปเรื่อยๆนะคะนะแล้วก็จะทุเลาเบาบางลงทีนี้เลขที่ถูกโฉลกหรือว่า เลขนำโชคของคนที่เกิดแรมสิบค่ำเนี่ย ให้เน้นนะปีนี้ให้เน้น เลขสามเลขห้านะ แล้วก็เลขเก้านะคะเป็นหลักให้มันมีเลขของดาวเกตคุ้มอยู่นะแล้วก็อาจจะทำอะไรก็นึกถึงครูบาอาจารย์อะนะคะก็พ่วงมากับเลขนี้นะแล้วก็จะทำให้เรามี มีปากเป็นเอกอะไรประมาณนี้นะ มีการสื่อสารการเจรจาเป็นเอกไม่เป็นสองรองใครเพราะนั่นทำธุรกิจก็มีเลขสามเลขเก้าเลขห้าเนี่ยคุ้มอยู่มันก็จะมีฟุกๆเข้ามานะลองดูนะคะเอาละค่ะอาจารย์ก็ขออวยพรให้สุขภาพแข็งแรงเนาะแล้วก็การงานมั่นคงมั่งคั่งเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ สำหรับ เอฟ ซี คนไหนที่ไม่ทราบข้างขึ้นข้างแรมของตัวเองให้ส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาใต้เมนต์นี้ได้นะคะเดี๋ยวน้องแอดมินเขาจะหาให้แล้วเขาก็จะส่งเป็นลิงก์คลิปไปให้นะคะเราก็เปิดดูได้ค่ะ